เมื่อเรื่องของภาษีคือเรื่องใหญ่ที่ผู้ประกอบการธุรกิจนำเข้าหรือส่งออกต้องจ่าย อยากพักภาระภาษีที่เกิดขึ้นในการนำเข้าส่งออก เพื่อสร้างโอกาสให้ธุรกิจของคุณมากขึ้นกับ CTT Free Zone คลังสินค้าปลอดอากร บริการที่เข้าถึงทุกปัญหา ตอบโจทย์ได้ตรงจุดทำเลศักยภาพสูง เพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่มากกว่า ช่วยธุรกิจคล่องตัวทางการเงิน เพิ่มความยืดหยุ่นในการให้บริการ เพื่อให้ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายและเวลาในการขับเคลื่อนธุรกิจ ลดการแบกรับต้นทุนทางภาษี ช่วยเพิ่มโอกาสพาธุรกิจเข้าใกล้คำว่าสำเร็จมากยิ่งขึ้น ต้องการพื้นที่แบบใด เราพร้อมตอบโจทย์ ดูแลด้วยทีมมากประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญมากกว่า ยี่สิบ ปี สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจใช้บริการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และรับสิทธิพิเศษได้ก่อนใคร ส่งเสริมการค้าธุรกิจก้าวหน้าไปกับ CTT Free Zone ง่ายครบจบในที่เดียว CTT Logistics บริการ Import Export คลังสินค้าและขนส่งครบวงจร